สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง bon bon heart กับขมิ้น bon bon heart นั่นเองนะคะ Ep นี้ก็เป็น Ep ที่ สิบ แล้วกับไอคิดว่างี้ว่าด้วยเรื่องของ Green flag แล้วก็ Red flag นั่นเองนะคะทุกคน ก็เป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องบุคคลที่ส่งสัญญาณอันตรายหรือว่า Red flag ส่วนบุคคลที่ส่งสัญญาณที่ปลอดภัยไปต่อได้ก็คือ Green flag นั่นเอง เราก็จะมาเอาประเด็นเกี่ยวกับ Green flag และ Red flag นะคะ บุคคลธงเขียว บุคคลธงแดงมาคุยกันนะคะ ก็เราจะมาดูกันว่าหัวข้อในวันนี้จะมีเกี่ยวกับอะไร จะมีคำถามอะไร แล้วก็วันนี้นะคะไอ้มาสองคนนั่นเองนะคะ ก็ Ep นี้จะเป็น Ep ที่เริ่มจะแบบมีความใกล้ตัวมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีความแบบซีเรียสแล้วก็ deep ลงมานิดนึง หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้อะไรไปนะคะ หรือว่าถ้ามีความคิดเห็นที่ต้องการจะ discuss หรือว่ามีอะไรที่แบบอยากจะคุยแลกเปลี่ยนกับเราหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เราเราไปตอบคำถามกันเลยนะคะ วันนี้ก็อาจจะดูเหงาๆหน่อยนะคะ ว่ามากันสองคน โอเคไป ไป go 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 go
ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ให้อารมณ์แบบ toxic อ่ะ คืออยู่อยู่ด้วยแล้วแบบว่าชวนแบบรู้สึกว่าสับสนวุ่นวายปวดหัวอะไรเงี้ย เธออาจจะเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ยเป็นศูนย์กลางจักรวาลเอออะไรอย่างงี้ คือไม่พยายามตอบความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ฟังความคิดเห็นหรือว่าเหตุผลของคนอื่นอะไรเงี้ย คิดว่าถ้าคนอื่นคิดว่าแบบว่าตัวเองถูกเสมออะไรเงี้ยผมเลยคิดว่า Red flag น่าจะมาในทางความหมายนี้นะ ถ้าถ้าเป็นคนเป็นคนแบบไหน เออ
Red flag Red flag Red flag
Red flag.
Red flag ในความหมายของเรานั่นเองนะคะอ่าถ้าถ้าให้เรายกตัวอย่าง Red flag ให้เข้าใจง่ายมากขึ้นก็อ่าถ้าสมมุติว่าในในแง่ความเป็นเพื่อนก่อนนะอ่าถ้าความเป็นเพื่อนก็อย่างเช่นแบบ คนนี้ทำไมชอบนินทาคนอื่นจังเลยแบบรู้สึกว่าเขาเอาแต่เรื่องคนอื่นมานินทารู้สึก อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำไมคนนี้ชอบพูดเรื่องลบๆทำไมเป็นคนที่จริงจังเกินไปแบบคิดแต่อะไรลบๆไม่มีอารมณ์ขันเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น Red flag สำหรับเราหรือว่าทำไมคนนี้ดูแบบไม่ดูโทษคนนั้นคนนี้ไปทั่วเลยแบบหรือว่าทำไมคนนี้ดูขี้แพ้ดูถอดใจง่ายจังเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในสัญญาณของ Red flag ถ้าเป็นในแง่ของคู่เดทอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะคล้ายๆกันที่แบบ เออทำไมคนนี้ดูให้เกียรติเราแต่ทำไมกับคนอื่นดูแบบไม่ให้เกียรติเลยอะไรเงี้ยหรือว่าเอ๊ะทำไมคนนี้แบบ เอ้ยทำไมเขาดูแบบว่าไม่ไม่ไว้หน้าเราไม่ให้เกียรติเราเลยแบบว่า หรือว่าเอ้ยคนนี้แบบให้เกียรติเกินไปเอ้าอะไรของมึงเนี่ย <laughs> หรือว่าคนนี้ไม่จริงๆนะเรารู้สึกว่าบางทีสัญญาณของความที่แบบ ให้เกียรติเกินไปจนดูไม่เป็นตัวของตัวเองมันก็เป็นความแบบทำพยายามทำตัว good boy good girl อย่างหนึ่งเหมือนกันนะมันต้องเป็นอะไรที่มันเป็นความ balance ความพอดีที่ไม่ฝืนตัวเองอะแต่ใดๆก็ตามเหมือนเรื่อง Red flag อะมันต้องมาจากการที่เราแบบมี self-esteem พอตัวที่จะออกมาจากคนคนนั้นได้ด้วยนะไม่ว่าจะอยู่ใน situation ไหนก็ตามอามามาเคเดคนละ situation แล้วไม่ใช่ <laughs> ก็คือต่อให้เราอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามครอบครัวเพื่อนแฟนคนคุยคนเดทพี่น้องญาติอะไรก็ว่าไปเราเชื่อว่าถ้ามีความแบบเอ่อเชื่อมั่นในตัวเองมากพอเนาะ self-esteem เราก็จะจัดการกับมันแล้วก็รับมือกับมันได้ดีแล้วก็ถ้ามีประสบการณ์พอสมควรก็คิดว่าน่าจะ จับสัญญาณ Red flag ออก
คิดว่านะสมมุติถ้าในแง่ผมเป็นแบบว่าเออไปกับผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมแล้วจะจับสัญญาณยังไงอะเอาง่ายเรื่องของการกินข้าวก่อนสมมุติถ้าไปเดทไปเดทกินข้าวใช่โอเคเธอเธอถ้าเกิดเธอหารคนละครึ่งก็จะพอ get แล้วว่าอะไรนะเธอก็แบบว่าเหมือนกับว่ามีความแบบว่าให้มันแฟร์ๆหน่อยคือก็มาเดทกันทั้งคู่แล้วก็เหมือนกับว่าก็หารกันจ่ายแต่ถ้าเธอให้ผมเลี้ยงใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่ติดอะไรนะแต่ว่าเราก็ต้องดูเราสามารถสังเกตได้อีกจากการที่เธอสั่งว่าเธอสั่งเมนูอะไรสมมติถ้าเธอสั่งเมนูแบบธรรมดาทั่วไปที่แบบก็ไม่ได้แพงอะไรมากอะไรเงี้ยเออเราก็พอเห็นนะเห็นได้ว่าเธอแบบมีความแบบว่าอะไรเงี้ยคือแบบประนีประนอมเกรงอกเกรงใจเราอะไรเงี้ยแบบพอเราเลี้ยงใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากเธอที่แบบสั่งเมนูแบบแพงมากแล้วมีการแบบสั่งกลับบ้านมีการสั่งเยอะอะไรเงี้ยคืออันนั้นก็สับสนแล้วว่าเธอก็แบบว่าอาจจะไม่ได้แบบ แคร์เราเท่าไหร่อะไรกันนะเพราะว่าคือแบบดิคือเพราะว่าไอ้เหี้ยเพราะว่าโอ้โหกระเป๋าตังกูเนาะอะไรเงี้ยก็มันมันก็จะจับสัญญาณได้จากการแบบพวกของค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออหรืออะไรอย่างงี้นะอืม
อย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเลยเราต้องดูความเห็นในหลายๆเรื่องว่า เป็นในทิศทางเดียวกับเราไหม ถ้าเขาไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกับเราไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบเฮ้ยมึงต้องเห็นด้วยกับกูทุกเรื่องสิอะไรเงี้ยนะอันนั้นจะกลายเป็นว่า Red flag คือเราแล้วใช่ไหม แต่ว่าจะเป็นแนวว่าดู mindset เขาดูจุดยืนเขาว่าเขาอยู่ในมาตรฐานที่แบบมันดีไหม หรือ มันเป็นค่านิยมส่วนตัวเขาที่แบบมันอันตรายอะไรเงี้ย ก็จะมีในเรื่องของการทักเรื่องการหักหน้าเรื่องการไม่ให้เกียรติเรื่องการแบบไม่มีวาทศิลป์ในการพูดพูดไม่เป็นอ่ะไม่มีมารยาทไม่มีมารยาทก็คือ อันดับต้นๆเลยของคำว่า Red flag การไม่ให้เกียรติการแบบเอ่อการแบบโอ้ยหรือว่า การที่ ไม่ยอมปรับตัวให้คนอื่นรวมถึงจากหลายๆที่ที่เขาแนะนำมาก็คือนั่นแหละอารมณ์แบบว่า ใจร้อนอะไรเงี้ยก็ red flag นะเออเรารู้สึกว่าการใจร้อนมันบ่งบอกถึงการที่เป็นคน เอ่อมีวุฒิภาวะต่ำหรือว่า อี คิว ต่ำอะเราไม่ค่อยถูกกับคนใจร้อนเท่าไหร่แต่เราเชื่อว่าคนใจร้อนก็เป็นหนึ่งในสัญญาณ red flag เหมือนกันอืมถ้าถ้าเราจับสัญญาณ red flag ถึงความอารมณ์ร้อนจุดเดือดต่ำความไม่มีวุฒิภาวะไม่มีเหตุผลใช้ความรุนแรงอ่ะก็คือ red flag นะ หรือถ้าเขาทำดีกับเราแต่ว่าเขาใช้อะไรแบบนี้กับคนอื่นเราก็จะสังเกตได้จริงๆหลักๆในการเราดู red flag เลยเอาเข้าใจง่ายๆเลยนะเราต้องจับความย้อนแย้งเขาว่ะ หรือว่าจริงๆ red flag อ่ะ มันแต่ละคนมัน sensitive ต่างกันแต่ว่าเราเชื่อว่าสามารถจับได้จากความที่ เราว่าแบบนี้โอเคไม่โอเคเพราะฉะนั้นแบบการส่วนหนึ่งการที่เราจะดูว่าคนนี้ red flag ไม่ red flag เอ่อเหมือนที่เราเกริ่นว่าการมี self esteem ก็สำคัญใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี boundary ของเราว่าแบบไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ไม่ใช่ไม่ผ่านก็เป็น red flag ได้เหมือนกันนะอืม
เคยมีประสบการณ์ Red flag ไหมเออก็เคยคร่าวๆนะคือจะพูดยังไงวะคือเราอ่ะเคยเจอนะแบบว่าเราเคยพยายามคุยกับคนนึงแล้วเออแบบว่าคุยแล้วนะแบบว่าพยายามคุยประนีประนอมเขาโกรธเขาไม่ฟังเว้ยเอออะไรเงี้ยแล้วกลายว่าเราก็พยายามเตือนดีๆหลังนั้นมันมีก็มีครั้งต่อมาที่เราก็พยายามไปคุยกับเขาเว้ยแต่ว่าอะไรเงี้ยก็เขาก็ยังโกรธเหมือนกันแล้วก็แบบว่าสุดท้ายเรื่องนี้มันก็เงียบไปโดยที่แบบว่า เออกูผิดก็ได้ What What the fuck? กูผิดก็ได้อะไรเงี้ยเออ red flag อ่ะเออหรือบางทีนะเราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเราผิดอะไรเขาเราไปทำอะไรให้เขาโกรธแล้วเขาก็แบบโกรธไม่มีสาเหตุพอเราจะถามอะไรเงี้ยแบบเอออะไรเงี้ยช่วยบอกเราหน่อยเราผิดอะไรจะได้เข้าใจกันจะได้ปรับความเข้าใจเขาก็ไม่บอกก็แบบสุดท้ายกูก็ต้องมานั่งเครียดเองว่ากูทำอะไรให้เขาวะแล้วเราก็มีการพยายามให้เพื่อนอ่ะไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยเออว่าแบบว่าแบบเนี้ยว่าไอ้ที่เธอทำอ่ะมันไม่ดีนะอะไรเงี้ยแบบคือไม่ได้หมายถึงว่าเขาอะทำผิดเว้ยแล้วตอนแรกผมอยากจะเตือนเขาแต่ก็ไม่กล้าแล้วเพราะกลัวเขาโกรธก็เลยแบบให้เพื่อนไปเตือนดีกว่าว่ามันไม่ดีกลายว่าเขาก็เหมือนรู้ว่าเราเป็นเราเป็นคนฝากเพื่อนมาให้เตือนอีกทีเขาก็โกรธเราอีกแล้วก็ไม่คุยกับเราอีกกูแบบโอ้โห กูกูคงกูคงอ่ะกูยอมแพ้เออกูยอมแพ้
มีมีมีมาในรูปแบบแบบเพื่อนที่เพิ่ง รู้จักอะไรแบบเนี้ยอ่าเราจะเล่ายกตัวอย่างมาเรื่องเดียวแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวอ่าอย่างเช่นตอนเรา ปวชเนาะมันจะมีเพื่อนอยู่คนนึงเป็นเพื่อนคนแรกของเราเลยก็คือ เวลาแบบเราประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบหาเรื่องแซะเราแบบมันจะไม่ค่อยแบบยินดีกับความสำเร็จเราเท่าไหร่แล้วก็ เหมือนประมาณว่าสมมติว่าเราใส่เสื้อของบ้านเราใช่ไหมที่บ้านเราขาย มันก็จะชอบพูดแบบพูดแรงอ่ะพูดประมาณว่า ให้ฟรีก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นณตอนนั้นนะนะด้วยความที่เรายังเด็กแล้วก็ยังไม่ได้อะไรกับมันก็มองว่าเออแบบมันก็เป็นเพื่อนที่จริงใจคนนึงอะเนาะเออมันก็แบบเออมันก็พูดปากหมาไปงั้นแหละมันก็เป็นเพื่อนเราอะเนาะก็ไม่ได้อะไรก็ถามว่ารู้สึกแย่ไหมแต่ละคำที่แบบมันพูดอย่างนั้นก็รู้สึกแย่ก็ก็ red flag อืมแต่ว่า พอนานๆไปปุ๊บเราก็จับสัญญาณได้ว่าเอ๊ะเหมือนมันอิจฉากูเลยไหนจะรวมถึงที่มันชอบเอาของเราไปใช้ในหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ยจนมาวันหนึ่งเพื่อนคนนั้นก็ขโมยมือถือเราอะไรแบบเนี้ยไปจนแบบเออรู้สึกว่านี่สินะคำว่าสัญญาณ Red flag ที่แบบถ้าเรา รู้จักคำว่า Red flag แล้วสามารถรีบหนี ก่อนออกมาก่อนได้อะเนาะแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนนะคะไหนจะ มีเพื่อนประเภทแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ร้ายแรงมันเป็นนิสัยของเขาแต่ว่ามันจะมีความที่แบบ เข้ากับเราไม่ได้อย่างเช่นแบบเขาจะมีความ แบบพิกมีบางอย่างที่แบบเรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วแบบค่อนข้างแบบแอนน้อยนิดนึงแบบไม่อินกับทัศนคติเขาเท่าไหร่เราก็ ค่อนข้างแบบชอบพูดแนวเหยียดเหยียดคนอื่นลบๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบมองว่าเป็น red flag เราก็เลยแบบถอยออกมาเยอะแยะในจะเรื่องแบบโดยเฉพาะเรื่องผู้ชายเราว่า red flag น่าจะเยอะแต่ไม่พูดดีกว่า เออเราเราเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนก็น่าจะเจอมาคล้ายๆเราเออเอางี้
หมายถึงแบบคนที่เราอยู่ด้วยแล้วแบบฮีลใจอ่ะมีพลังบวกในชีวิตอ่ะคือพยายามเติมเต็มซึ่งกันและกันมองเห็นข้อดีของเราแต่ในขณะเดียวกันก็เตือนข้อเสียของเราด้วยเออแต่ว่าเตือนในแง่ทางที่ดีอ่ะเออแบบว่าเตือนในในแง่ที่แบบว่าเหมือนกับว่าถ้าเราทำผิดก็จะพูดดีๆกับเราว่าไอ้สิ่งที่เราทำน่ะมันไม่ถูกนะอะไรเงี้ยเออคอยอยู่ข้างๆเราแต่ว่าไม่ได้ปกป้องเราทุกอย่างแต่ปกป้องเราในที่ในกรณีที่แบบ เราเป็นคนถูกเออแต่ถ้าเราผิดก็พยายามตักเตือนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ย Green flag มันน่าจะหมายถึงอย่างนี้นะเอออยู่เป็นคนที่อบอุ่นอยู่อยู่ใกล้ๆเราอะไรเงี้ยเออมอบพลังชีวิตพลังบวกอะไรอยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจเนี่ยผมคิดว่า Green flag น่าจะหมายถึงอย่างนี้
ธงเขียวหรอ ก็เราละหนึ่ง <laughs> ถ้า Red flag คือการที่ต้องใช้ประสบการณ์ในการจับสัญญาณในการคัดในการดูในการกรอง Green flag เหมือนใช้ใจ ในการรู้จักเหมือนการที่คนนี้เป็น Green flag ก็คือเปิดใจได้ประมาณหนึ่งแล้ว คนที่เป็น Green flag ก็จะมีลักษณะที่เป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วสบายใจอบอุ่น เป็น safe zone เป็นคนมีจุดยืน mindset ดี เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้และในขณะเดียวกัน ถ้าเราทำพลาดก็จะไม่ได้ใช้คำพูดแรงๆแย่ๆใส่ แต่ว่าถ้า แต่ว่าจะเป็นแนวแบบ feel แบบเตือนสติ ให้เราคิดก็อารมณ์แบบ คุยคุยกันในฐานะแบบ ผู้ใหญ่โตๆกันแล้วแบบมีวุฒิภาวะเขาคุยคุยกันแบบไม่ไม่จำเป็นต้องคนที่เป็น Green flag คือไม่จำเป็นต้องพูดดีเป็นคนดีหรือว่าต้องเข้าข้างคนอื่นทุกเรื่องก็คือมีจุดยืนไม่ฝืนตัวเอง รักในความถูกต้อง รู้ว่าอะไรควรไม่ควร ในฐานะแบบคู่เดทก็อาจจะเป็นคนที่วางตัวดี เป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิง แต่ว่าไม่ฝืนตัวเองอะเออนึกออกใช่ปะ
ผมยกให้เลเวอรีนจากเอ่อห้องนอนลับของเจ้าหญิงต้องคำสาปทำไมผมถึงยกให้เธอ คือถ้าใครหลายคนที่เคยอ่านนะจะแบบ ไม่ใช่นิยายนะ ผมหมายถึงตัวมังฮวา เธอมีความ toxic สูงมากเลยอะเธอแบบว่าเป็นศูนย์กลางจักรวาลมากเลย คือผมอ่านแล้วเนี่ยผมสงสารพระเอกแบบว่า หาเมียใหม่เถอะลูก เชื่อ คือแบบมันรู้สึกว่าเรื่องนี้อ่ะไม่อยากให้พระเอกคู่กับนางเอกเลยอะมันสงสารอ่ะ คือนางนางมีความแบบแบบศูนย์กลางจักรวาลนางไม่ฟังเหตุผลพระเอกนางคือแบบทุกคนแบบหมุนรอบตัวเองไปหมดอะไรเงี้ย คือทำให้พระเอกแบบเจ็บแล้วเจ็บเล่าอ่ะ คือผมรู้สึกว่า เออ เออ แล้วคือในขณะที่แบบนางคือแบบว่ากับอัศวินนะ เออ คือแบบว่านางคือแบบอะไรเข้าข้างอัศวินปกป้องเขาตลอด คือแบบเป็นไรสักทีนี่คือแบบคิดดิลูกแฟร์ๆหน่อย หมายถึงเท่าเทียมกันหน่อยแบบ เออ ทั้งเขาทั้งพระเอกทั้งคุณอัศวินอ่ะ เออ จะจะโจ้ใหญ่กันเรื่องของมึงอ่ะ เออ แต่กูหมายถึงว่า แต่ผมหมายถึงแบบมันควรจะเท่ากันหน่อยที เออ ในขณะที่นางเอกไม่เลย นางเอกไป toxic ใส่พระเอกตลอด คือด่าพระเอก พระเอกมาเตือน พระเอกมาหวังดี มาพยายาม support ช่วย ไม่ ด่าเขาด่าเขาด่าเขาอย่างเดียว นี่ถ้าผมเป็นพระเอกท้อนะเว้ย <laughs> โอเค มาถึงตัวละคร Green Flag มาแล้วบ้างนะ Green Flag อ่ะ ผมยกให้ เนี่ย ผมว่าใครจะตามผมนะ ตัวละครเดิมอีกแล้วครับฮิสเทีย จากแดดตัวละครโปรดที่ถูกทิ้ง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ทำไมผมถึงยกให้ยายฮิสเทีย คือยายน้องเป็นยายติ่งที่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นางเป็นนางนางเป็นยายติ่งที่น่ารักมากเลยอ่ะ คือน่ารักไปหมดอ่ะ คือนางนิสัยดีนะ นาง support พระเอก นางช่วยเหลือพระเอก คือนางคือแบบว่า คือ ผมไม่รู้จะพูดนะนางยิ้มกระชากใจแบบโอ้โหหัวใจผมละลายอ่ะ นางคือแบบผมรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วแบบมีแต่ความอบอุ่นอ่ะ เออไม่ toxic อ่ะ นางมองเป็นกลางนางเก่งด้วยนะ เออนางเก่งด้วยนางอยู่นางอยู่เป็นนางรู้จักเข้าเข้าใจคนอื่น นางรู้จักปรับตัวเข้าหาคนอื่นอะไรเงี้ย เออ นี่คือแบบน่ารักคือแบบน่ารักอ่ะ เออ เป็นคนที่แบบว่า แล้วแล้วยิ่งถ้าเกิดว่า คือได้ได้คนแบบเฮสเทียมาเป็นแฟนนี่คือแบบ มันคือโชคสองร้อยล้านเลยอ่ะ เออ คือนางนาง support ดีมากนางดีไป คือนาง support นั่นแหละอย่างที่ผมบอกอ่ะ คือ ไม่ได้พูดอะไรแล้วอ่ะคือถ้าใครเคยดูคลิปที่รีวิวของผมแล้วผมว่าผมพูดหมดแล้วว่าทำไมเฮเซียถึงได้เป็นตัวละครที่ดีขนาดนี้อ่ะเออนะลองลองไปดูคลิปผม <laughs> โอเค
อ่ะมาที่ฝั่ง Red flag กันก่อนนะคะ ตัวละครที่ Red flag ก็คือแน่นอนว่าต้องเป็นแบบพวกวายร้ายตัวร้ายพวกวิลเลียมอะไรเงี้ย ก็ตัวละครแรกๆที่เข้ามาในหัวเลยก็คือเป็นพวกกลุ่มคนรวยในในเรื่อง The Penthouse นั่นเองนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นจูดันแทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นางร้ายปากแดงอะไรอย่างเงี้ยไอดอลมากชอบมากชีเลิศมากแบบตัวแม่ แล้วก็รุ่นลูกก็ยังแบบยัง red flag กันเยอะมากเลย อึนมายอนอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ที่คนก็น่าจะรู้จักกันเนาะก็จะเป็นมินฮวานกับซูมินใน Marry My Husband สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอ แล้วก็ซูอาที่ดูเผินๆเหมือนจะ green flag แต่จริงๆแล้ว โคตรส่งสัญญาณ red flag มาแบบเนียนๆได้เลย อันนี้จากกังนัมบิวตี้นั่นเองนะคะ เออ ประมาณนี้ที่เรานึกออก อ่า ถ้าเป็นฝั่ง Green flag ก็จะเป็น ซูจีจากเรื่องพีระมิดเกมอันเนี้ยเราชอบเป็นพิเศษเพราะว่าเป็น Green flag ที่ ที่โอเคอาจชีอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเพราะชีจะค่อนข้างแบบ ยึดความถูกต้องเป็นหลักแต่ชีก็พยายามจะเข้าใจความรู้สึกคนอื่นแต่ถ้าคนอื่นไม่ไม่เห็นด้วยกับชีชีก็ไม่บังคับ ก็ให้มาเห็นด้วยเท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกันถ้าใครที่ไว้ใจไม่ได้ ก็จะตัดออกแล้วก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทำเพื่อคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ Green flag ตะโกนมากๆเลยนะคะถึงชีจะดูมีความแบบแมวหญิงนิดนึงก็เหอะแล้วก็หมอจูจาก The Glory ก็คือ Green flag แต่ว่าเขาค่อนข้างน่าสงสารแล้วก็มีปมนิดนึงแต่ว่าโคตร Green flag เลยแล้วก็คังแทมูนะคะเป็นแบบหนึ่งในพระเอกที่เรารู้สึกว่าอบอุ่นมากแบบอยากได้แบบเนี้ยคังแทมูจาก Business Proposal นะคะก็คือ Green flag แล้วก็อีกคนนึงก็จาก Marry My Husband
มาถึงช่วงเล่นเกมนะ อืม ก็ช่วงทำแบบทดสอบ เอ่อ ต้องทำแบบทดสอบใช่ไหมเออมาทะมาอ่ะถ้าผมผมจะได้เป็นอะไรนะ อารมณ์หลัก เอ่อ อารมณ์หลักของผมอะคือใครใช่ไหมใน Inside Out ใช่ไหมอ่ะ ลองดู เอ่อ ตื่นมาตอนเช้าความคิดแรกที่ปิ๊งในหัวคือ อะไรนะ ง่วงขอนอนต่อแล้วกัน อีกห้านาที ใช่ใช่เป็นอย่างนี้
ขออีกห้านาที
โอเคช่วงวันหยุดชอบทำอะไรใช่ไหม นอนชิวๆอยู่บ้าน
นอนชิลอยู่บ้าน
ชอบอะไรที่สุดในวันหยุดยาวใช่ไหมในวันยาวชอบที่สุดในวันหยุดยาวเหรอ ทำอะไรตามใจมั้งเออประมาณนั้นคือไม่จำเป็นต้องนอนหรอกอาจจะเป็นแบบ ดูซีรีส์อ่านหนังสือ
เที่ยวชิคชิคเก๋ๆค่ะ
อารมณ์หลักของผมก็สุดปวดก็คือครัว กลัวเหรอ เออผมได้ผมได้อารมณ์กลัวกลัวเออกฎไม่ได้มีไว้แหกมีไว้ทำตามร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องใหญ่คือเรื่องใหญ่เรื่องเล็กขอกลัวไว้ก่อนสัญชาตญาณ sense sense ไว้ที่หนึ่งโอเค อารมณ์หลักผมคือกลัวนั่นเองครับก็ประมาณนี้เนาะ
อารมณ์หลักสุดป่วนของคุณคือ อิจฉา อุ้ยน้องอิจฉาเหรอ น่ารักอ่ะ อารมณ์หลักของคุณ เออ ใช่นะ ค่อนข้างเห็นด้วยเลย โอเค ก็อารมณ์ที่เราได้นะคะ ก็คือน้องอิจฉา เป็นเทรนคนอื่นมีฉันต้องมี ศูนย์กลางความสนใจต้องอยู่ที่ฉัน <laughs> ยึดความถูกต้องของตัวเองเป็นหลัก เออ ก็ของเราก็เป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Ep Green Flag and Red Flag นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้แบบเอ่อเราออกจะดูแบบเครียดเครียด deep deep กันเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่าสนุกดีได้สาระหรืออะไรหรือเปล่า ก็เอาจริงๆเราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนที่เอ่อมีสาระอะไรนะคะ ก็แค่แบบเออพูดคุยตามประสบการณ์อะไรอย่างนี้ก็เออเมาท์มอยกันไปหรือว่าแชร์ประสบการณ์กันไปนะคะ ก็ เอาจริงๆนะแต่ละแต่ละคนแต่ละมุมมองมันก็มีความ Red flag แล้วก็ Green flag ที่มันเหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละเราว่าก็ ของแบบเนี้ยเราต้องใช้เซนส์แล้วก็สัญชาตญาณดูเองว่าเออโอคนนี้แบบ เอออะไรยังไงนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีประเด็นพูดถึงกันเยอะในสังคมนะเรื่อง Green flag หรือ Red flag อย่างเช่นแบบเออเขาอาจจะเป็นคน Green flag แต่ว่าแม่ของเขาเป็น Red flag อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปหรือว่าเออเขาอาจจะเป็น Green flag แต่ว่าเพื่อนๆเขาเป็น Red flag แล้วเราจะสามารถอยู่กับเขาได้ไหมหรือว่าเขาเป็น Green flag แต่เราเป็น Red flag ซะเองเอ้า ถ้างั้นอะไรประมาณนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคนก็ อี พี นี้ก็ขอลากันไปก่อนเพราะว่าม้าไปนู่นแล้วสวัสดีค่ะ บงบงฮ่า